เศรษฐกิจ คำคำนี้อาตมาเองอาตมามีความรู้เรื่องเศรษฐกิจนี่ตามความรู้ที่อาตมามีของพระพุทธเจ้า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาตมา ก็ยังเข้าใจและก็ยังเห็นอยู่ว่าคนยังเข้าใจยาก คนทั่วไปในโลกทุนนิยมหรือว่าเทวนิยมเนี่ยเขาเข้าใจยังไม่ได้ แต่เศรษฐกิจของพระเจ้าเป็นอเทวนิยม อ่ามันไม่ใช่ทุนนิยม มันเป็นบุญนิยมอเทวนิยมนี่เป็นบุญนิยม คือเป็นเศรษฐกิจชำระกิเลส บุญนิยมนี่แปลว่าเศรษฐกิจ ชำระกิเลส ไม่ใช่เศรษฐกิจเพิ่มกิเลส เศรษฐกิจทุนนิยม เศรษฐกิจเทวนิยมนี่มีแต่เพิ่มกิเลส ทำให้กิเลสใหญ่ ไม่ใช่กิเลสทางกามก็กิเลสทางอัตตา ของทุนนิยมหรือทางเทวนิยม ส่วนบุญนิยมนั้น ลดกิเลส ลดกิเลสกาม ลดกิเลสอัตตาจริงๆ มีปัญญาจริงๆ แต่ก็คนเข้าใจได้ยาก โดยเฉพาะ ศาสนาพุทธเสื่อมไปจากความรู้ของพระพุทธเจ้า มาถึงยุค สองพันห้าร้อย กว่าปีมานี้ ก่อนอาตมาจะมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะขึ้นมาตรัส ว่าเศรษฐกิจนั้นจะต้องขาดทุนของเราคือกำไรของเรา หรือต้องเอาแบบคนจน ในหลวงท่านตรัสเท่านี้ท่านไม่ได้ขยายความมากเหมือนอาตมา เพราะท่านขยายยาก ท่านเป็นในหลวงข้อจำกัดมันเยอะ ถ้าท่านตรัสไปได้จะไป หัก หักหน้านักศาสตร์เศรษฐศาสตร์นักเศรษฐกิจที่บริหารประเทศอยู่มันจะไปหักหน้ามันจะไป ยังไงก็ไม่รู้อะมันก็ ทีนี้ท่านจะไปสอนนักเศรษฐกิจที่บริหารอยู่ก็ไม่ได้อีก มันก็เลยลำบากลำบาก อาตมาจึงต้อง จำเป็นมากที่จะต้องพูด เหมือนกับไม่ใช่หน้าที่แต่ก็ต้องเป็นหน้าที่ เหมือนจะไม่ใช่หน้าที่แต่ก็มันเป็นหน้าที่ที่อาตมาต้องพูด ต้องพูด ก็สังเกตเถอะในเมืองไทยไม่มีใครเข้ามาพูดหรอก คนอื่นๆใดๆไหนๆมามาพูดหรอกว่า ต้องมาเป็นคนจน ต้องมาบริหารแบบคนจนต้องมาขาดทุนของเราต้องมาทำให้ขาดทุนกำไร แล้วอาตมาพูดปากเปล่าไหม พูดแล้วมันเป็น philosophy มันเป็น ปรัชญาโกโก้ มันเป็นตรรกศาสตร์ หรือแม้มันเป็นแค่ญาณวิทยา epistemology เฉยๆ เป็น philosophy เฉยๆหรือเปล่าหรือว่าเป็น phenomenology เป็นอะไร เป็น phenomenology เป็น ปรากฏการณ์วิทยาเป็นความรู้แบบ แหม New Normal เป็นความรู้ที่เป็น new normal New normal คืออะไร New normal คือมันใหม่ตาใหม่หูใหม่ตามันใหม่ แต่มันเป็น normal ของพวกเรา มันเป็นปกติของพวกเรา เป็นธรรมดาของพวกเรา มันไม่ใช่เรื่องประหลาด มันไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นเรื่องลึกลับ มันไม่ใช่เรื่อง เป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่อง เป็นธรรมดา เหมือนกับศีลแต่ศีลเป็นแปลว่าปกติ พวกเรามีมีความจนเป็นปกติ เห็นไหม New normal มีความจนเป็นปกติ สำเร็จแล้ว คนอื่นที่ยังเป็นไม่ได้ ก็ยังไม่ใช่สมาชิกเท่านั้นเอง เข้ามาสิ เข้ามาเรียนรู้พวกที่เขาเป็นแล้วได้แล้วเนี่ยเขาเป็นละ อาจจะบางคนอาจจะจนยังไม่ลงบ้าง ยังไม่ออกหมด ยังจนยังไม่ลงศูนย์บาท จนยังยักไว้ บางคนยักไว้เป็นร้อยร้อยล้านอะไรเงี้ย มี มีคนยักยักไว้เป็นร้อยร้อยล้านมี
เออ
บางคน ก็ยักไว้ไม่ถึงร้อยล้านหรอกก็เท่านั้นล้านเท่านี้ล้าน บางคนก็ยักไว้ไม่ถึงล้านอะไร บางคนก็ยักไว้พอ พอจับจ่ายอะไรอะไรบ้าง อะไรก็แล้วแต่มี แต่ผู้ที่ชัดเจนแล้วก็มาจน มีเงินผ่านมือไปตามวาระที่ควรจะเป็นเท่านั้นเอง เงินผ่านมือไม่ได้สะสมไม่ได้อะไรเลย เยอะ ในชุมชนชาวอโศกนี่เป็นเช่นนั้น นะ สิ่งที่อาตมาพูดนี่เป็นไม่ใช่เรื่องลอยลม ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ นะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอะไรอะไรไม่เข้าเรื่อง แต่เป็นเรื่องจริงที่เป็นเรื่องสำคัญของยุคสมัยด้วย ยุคสมัยถ้าคนมา เข้าใจอันนี้แล้วก็ปฏิบัติตนให้เป็นอย่างนี้นะ เป็นผู้ทันสมัยใหม่มาก เป็นผู้ทันสมัยใหม่เสมอนำสมัยเขาริ้วๆเลย เนี่ยมาเป็นคนจนเนี่ย เพราะงั้นในอนาคตต่อไปในการศึกษาของโลกเศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์จะต้อง ใครมีไหวพริบบอกว่าอ๋อ อย่างในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหลวงภูมิพลมหาราช เป็นผู้ตรัส ต่อสังคมโลกเลย ว่าต้องมาจน ต้องมาขาดทุน มันสุดยอดของความเป็นจริง มันเป็นสุดยอดของความรู้ ที่จะต้องศึกษาและก็ปฏิบัติให้ได้ ใครได้ก่อนคนนั้น ทันสมัย ล้ำสมัย นะ เป็นเรื่องสุดยอด นะ และเป็นเรื่องที่ผู้ที่ทำความจนได้สำเร็จ จนกระทั่งถึงสาธารณโภคี นั่นคือผู้ที่ถึงธงชัยของทุกระบอบในโลก ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ เป็นระบอบที่ทันสมัยที่สุดเพราะเสียภาษีให้แก่ส่วนกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาธิปไตยก็สมบูรณ์แบบคอมมิวนิสต์ก็สมบูรณ์แบบ นี่สุดยอดอาตมาก็พูดไป นะและไม่ได้พูดลอยลมไม่ได้พูดเล่นดิ้นไม่ได้พูดสนุกสนานนะพูดความจริง แต่คนเขา ยัง คิดไม่ถึงเขาฟังไม่ขึ้นฟังแล้วก็บอกว่า ไอ้นี่มันพูดไปทำไม สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เพ้อเจ้อถือว่าเป็นเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้พูดทำไม แต่มันเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า เพ้อเจ้อหรือเปล่า มันไม่ใช่มันเป็นไปได้และมันก็เป็นไปได้อย่างมีสุขสำราญเบิกบานใจด้วย มันเป็นผลสำเร็จของมนุษย์และก็มันเป็นผลสำเร็จของสังคมกลุ่ม มันสังคมกลุ่มใดที่บรรลุ สาธารณโภคีบรรลุสภาพนี้แล้ว เอหิปัสสิโก เชิญให้มายืนยันเชิญให้มาพิสูจน์เชิญให้มาทำความ รู้ทำความเข้าใจศึกษา ตรวจสอบได้ นี่มันทำเล่นๆทำชั่วครั้งชั่วคราวดราม่าโกโก้เก๋ๆเท่ๆเฉยๆอวดโลกหรือเปล่า หรือว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจความเห็นจริงจริงใจแล้วก็ได้ผลสำเร็จแล้วก็สบายใจสบม ทมดปกตหหจจนี่คือ New Normal สบมทมดปกตหหจจ คือ New Normal เห็นไหมว่าเรานี่ทันสมัยใหม่เสมอกันจริงๆเห็นไหม ทันสมัยใหม่เสมอไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าเข้ามาค่อยๆเข้ามาถึงเราก็บอกนี่ไงเราเป็นได้ตั้งนานแล้วจ้ะ พอเข้ามาถึงอีกทีนึงนี่เราก็ถึงแล้ว อีกทีนึงแล้วจ้ะ เนี่ยเราขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นอีกต่อไปในอนาคตชาวอโศกนี่จะมีสิ่งที่ยืนยันกับโลกเขาอีกยิ่งกว่านี้ ที่อาตมายังอธิบายไม่ได้ก็คือโควิดนี่แหละ มันนำสมัยล้ำสมัยมากที่สุดเลย อะไรบ้างอาตมายังพูดไม่ได้เลยอธิบายไม่ออกเลย ว่าโควิดนี่มันทำอะไรให้บ้างโอ้โห ยอดเลย โอ้ต้องขอบคุณโควิดจริงๆเลยมาช่วยได้มากเลยอาตมาทำมาตั้งห้าสิบปียังไม่ โอ้โหสู้โควิดมายังไม่ถึงสองปีเลย โอ้โห
ยังไม่ถึงครึ่งปีเลย
<coughs> ถึงถึงแล้ว
โควิดนะครับ
หนึ่งเก้านะ
อ๋อหนึ่งเก้าครับ
นี่มันสองศูนย์แล้วนะ